สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ ฝนตกเนี่ยก็เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงวัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้อง ต่อสู้ดิ้นรนกันไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ มีเวลาว่างได้ดู คลิปวิดีโอเยอะนะครับ ผมก็ดู YouTube นะครับ ดูช่องเกี่ยวกับการทำเกษตรการเลี้ยงวัวนี่แหละครับเป็นหลักๆ ผมก็ดูทั้งที่เป็นช่องไทยและก็ช่องของต่างประเทศนะครับ ผมได้ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ จากการดูYouTube นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ในด้านของการเลี้ยงวัวนะครับ ทางด้านของการโภชนาการสายพันธุ์วัวนะครับ แล้วก็เรื่องของการตลาดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์การตลาดในประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะดูทางช่องต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆที่ทำ YouTube เนี่ยนะครับ ไปสำรวจตลาดตามตลาดนัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสาน ภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคตะวันตกนะครับ รวมถึงภาคใต้นะครับ บางส่วนนะครับ ผมก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงนี้ราคาวัวถูกมากนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับการซื้อวัวเข้ามาเลี้ยงนะครับ ใครที่มีทุนใครที่อยากจะเริ่มทำฟาร์มวัวนะครับ ตั้งฟาร์มวัวช่วงนี้ถือเป็นโอกาสดีมากนะครับ หรือว่าใครอยากจะขยายฝูงก็ดีนะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้เลือกซื้อของดีราคาถูกนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีเลยทีเดียว หลายๆช่องก็ เชิญชวนนะครับ คนที่ชอบเลี้ยงวัวนะครับ คนที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับ ให้หาซื้อวัวมาเลี้ยงกันนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่ช่วยๆกันกระจายข่าวนะครับ แต่สิ่งที่ผมกังวลนะครับ และคิดว่า มันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็คือ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ยังมีการเชิญชวนให้มาเลี้ยงวัวในรูปแบบเดิมๆนะครับ นั่นก็คือสายพันธุ์วัวก็เชิญชวนกันมาเลี้ยงวัวสายพันธุ์ลูกผสมบราหมันนะครับ บราหมันแดงๆหนังหนาๆขาใหญ่ๆนะครับ จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะครับ โครงสร้างต้องใหญ่ขาต้องใหญ่นะครับ แล้วก็ วัวบราหมันนี่นะครับ เขาก็บอกว่ามันเป็นวัวสองหน้านะครับ คือจะเอาสวยงามก็ได้จะเอาเนื้อก็ได้นะครับ ผมไม่ได้โจมตีวัวลูกผสมบราหมันนะครับ ผมก็เชื่อว่าวัวลูกผสมบราหมันนี่นะครับ เป็นวัวเนื้อแดงที่ดีนะครับเหมาะสมกับสภาพอากาศในบ้านเรานะครับ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของความสวยงามนะครับ เพราะว่าผมไม่สันทัดด้านวัวสวยงามจริงๆ ดังนั้นผมจะพูดถึงในแง่ของวัวเนื้อเท่านั้นนะครับ แต่ปัญหาที่ผมกังวลก็คือเรื่องของการตลาดนี่แหละครับ เพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับ ประชากรวัวในบ้านเราเนี่ยนะครับก็เกือบจะ10ล้านตัวแล้วนะครับ9ล้าน9แสนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ7ล้านกว่าตัวก็เป็นวัวลูกผสมบราหมันนะครับ ในขณะที่ ความต้องการวัวลูกผสมบราหมันนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ย มีไม่เกิน1ล้าน5แสนตัวต่อปีนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของวัวลูกผสมไทยบราหมันจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถึง1ล้าน5แสนตัวหรอกครับ แต่ว่าไอ้1ล้าน5แสนตัวเนี่ยก็คือความต้องการวัวซากขุ่นนะครับวัวเนื้อแดงนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งวัวไทยและก็วัวลูกผสมบราหมันนะครับผสมรวมในนี้แต่ผมเหมาให้เป็นวัวลูกผสมบราหมันเลยแล้วกันนะครับจะได้ดูตัวเลขเยอะหน่อย การซื้อขายวัวและเนื้อวัวในบ้านเราเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดไม่เกิน2ล้านตัวต่อปีนะครับประมาณ1ล้าน7แสนถึง1ล้าน8แสนตัวต่อปีนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น หลักๆดังนี้นะครับอันดับ1นะครับการบริโภคเนื้อในประเทศ เป็นวัวเนื้อแดงนะครับ เป็นวัวขึ้นเขียงนะครับประมาณปีละ1ล้าน2แสนตัวนะครับ ส่งออกเป็นวัวมีชีวิตนะครับต่างประเทศหลักๆจะเป็นเวียดนามลาวกัมพูชานะครับมีมาเลเซียด้วยนะครับ ทั้งหมดประมาณ 300,000 ตัวต่อปีนะครับ แล้วก็ จะมีใช้เป็นวัวซากเย็นนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นวัวลูกผสมยุโรปนะครับเป็นวัวซากเย็นที่เลี้ยงในประเทศใช้ในประเทศนะครับประมาณปีละ 50,000 ตัวแล้วก็มีนำเข้านะครับเป็นวัวซากเย็นนะครับ ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับประมาณปีละ 50,000 ตันนะครับซึ่งคำนวณเป็นปริมาณวัวก็อยู่ที่ประมาณ ปีละ 200,000 ตัวนะครับ ซึ่งรวมทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ1,700,000 ถึง 1,800,000 ตัวต่อปีนะครับนี่คือแม็กซิมัมแล้วนะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะครับประชากรวัวเนื้อแดงนี่นะครับมันมีมากล้นเกินความสามารถของตลาดไปเยอะมากนะครับ ถึง4เท่ากว่านะครับ 4-5 เท่าเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันไม่น่าจะส่งเสริมให้เลี้ยงเนื้อแดงต่อไปแล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน โคแม่พันธุ์นะครับวัวเนื้อแดงเหล่านี้นะครับให้มาเป็นวัว ซากเย็นนะครับเป็นวัวไขมันแทรกวัวพรีเมียมนะครับ เพราะตอนนี้นะครับเรายังต้องนำเข้าเนื้อวัวนะครับซึ่งตีเป็นตัววัวแล้วเนี่ยก็ปีละประมาณ 200,000 ตัวนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถ ผลิตเนื้อซากเย็น ในประเทศได้นะครับเอาอย่างน้อยปีละแสนตัวก็ยังดีนะครับ มันก็จะช่วยให้ตลาดวัวภายในของเราเนี่ยนะครับเกษตรกรมีที่ขายมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการลดการนำเข้าด้วยนะครับ แต่ในการผลิตเนื้อซากเย็นนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ เปลี่ยนสายพันธุ์วัวแล้วจะสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ เราจะต้องมองทั้งระบบนะครับ เราจะต้องมองทั้งในเรื่องของโรงเชือดโรงแปรสภาพนะครับ เราก็ต้องปรับปรุงคุณภาพให้ได้นะครับ ให้ได้ตามมาตรฐานที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตลาดวัวเนื้อแดงนะครับ เรียนตามตรงว่ามันตันแล้วนะครับ มันตันทั้งปริมาณและตันทั้งราคานะครับ เราไม่สามารถเพิ่มการบริโภควัวเนื้อแดงได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ในอนาคต ยิ่งแต่จะลดลงนะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็จะมี การกินการบริโภคที่แตกต่างกันกับรุ่นเก่านะครับ คนที่จะกิน ซอยจุกินลาบกินก้อยนี่นะครับ ก็จะน้อยลงนะครับ เขาก็จะหันไปกินชาบูเนื้อย่างกันมากขึ้นนะครับ นั่นทำให้ความต้องการวัวเนื้อแดงเนี่ยลดลง ในแง่ของราคาเองก็เหมือนกันนะครับ เราไม่สามารถเพิ่มราคาวัวเนื้อแดงไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่า กลุ่มผู้บริโภควัวเนื้อแดงนั้นนะครับ ไม่ใช่กลุ่มที่มีรายได้สูง ไม่ใช่กลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงนะครับ นั้น ถ้าเกิดเราขายวัวราคาแพงๆนะครับ เนื้อวัวราคาแพงๆเนี่ยก็เท่ากับว่าลดอำนาจในการซื้อนะครับ ก็จะทำให้การบริโภคลดน้อยลงไปนะครับ มันจะกลายเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ สเต็กชิ้นหนึ่งนะครับ 200 กรัมเนี่ยนะครับ ขายได้ 200 บาท แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เนื้อแดงวัวเนื้อแดงนะครับ 200 กรัมเท่ากันนี่แหละครับ ไปทำกับข้าวนะครับ ก็ขายได้กับข้าวแค่ จานละ 80-100 บาทนะครับ จะเห็นว่ามูลค่ามันแตกต่างกันนะครับ เกษตรกรบ้านเราจะต้องหัดเรียนรู้นะครับ แล้วก็หัดจดจำบทเรียนนะครับ เจ๊งไปเท่าไหร่แล้วนะครับ กับคำว่าวัวงามเนี่ยนะครับ เลี้ยงวัวไม่ใช่เล่นหวยนะครับ เราสามารถวางแผนได้ เราสามารถบริหารจัดการได้นะครับ และเราก็สามารถกำหนดเป้าหมายของเราเองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งโชควาสนานะครับ ก็ฝากเอาไว้พิจารณาด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะครับจะช่วยเตือนสติให้เพื่อนๆชาววัวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ